ปุ๋ยเกล็ดเวสโก้สูตรต่างๆ มีกี่กลุ่ม แล้วแต่ละกลุ่มมีสูตรอะไรบ้าง มาติดตามคลิปนี้กับโทนี่หมวกฟาง X กับอเกษตร ปุ๋ยเกล็ดเวสโก้นะครับที่อเกษตรวางจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบเก้า สูตรนะครับโดยที่แบ่งตามการใช้งานแต่ละช่วงวัยของพืชนะครับได้ออกเป็นทั้งหมด สี่ กลุ่มนะครับมาเริ่มกันที่กลุ่มที่หนึ่งครับ เป็นกลุ่มที่เน้นทำใบนะครับบำรุงลำต้นให้แข็งแรงเติบใหญ่เริ่มใช้ได้ตั้งแต่ช่วงพืชยังเล็กๆนะครับจนถึงพืชเติบใหญ่เลยปุ๋ยกลุ่มนี้นะครับจะสังเกตว่าจะเน้นนะครับหนักไปที่ตัวหน้านะครับเยอะๆนะครับตัวหน้าจะมีเยอะนะครับก็คือตัว N นั่นเองนะครับไนโตรเจนนะครับโดยที่ในกลุ่มนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับนี่เลยนะครับสิบห้า ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้ก็คือไนโตรเจนสิบห้าเลยนะครับแล้วก็ไม่มีโพแทสเซียมไม่มีฟอสฟอรัสเลยนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแคลเซียมไนเตรตเลยนะครับต่อไปครับสูตรที่สองนะครับก็คือสูตรสามสิบ ห้า ห้าอ่าตัวนี้นะครับเห็นไหมไนโตรเจนขึ้นมาถึงสามสิบนะครับแล้วก็มีโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสนิดหน่อยนะครับแล้วก็สูตรสุดท้ายครับสูตรที่สามครับก็คือสี่ หก ศูนย์ ศูนย์นะครับโอ้โหตัวนี้ไนโตรเจนสี่สิบหกเลยนะครับไม่มีโพแทสเซียมไม่มีฟอสฟอรัสนะครับอ่าอันนี้ก็คือปุ๋ยเกล็ดเวโก้กลุ่มที่หนึ่งนะครับเน้นทำใบนะครับบำรุงลำต้น กลุ่มที่สองนี่จะเน้นทำดอกนะครับก็คือจะใช้นะครับเพิ่มความสมบูรณ์ของดอกบำรุงดอกนะครับช่วยไม่ให้ดอกหลุดร่วงง่ายนะครับใช้ตอนที่พืชนะครับเริ่มตั้งช่อออกดอกนะครับขยับให้นิดนึงให้ให้เห็นชัดๆนะครับปุ๋ยกลุ่มนี้นะครับ จะเน้นไปที่ตัวกลางนะครับก็คือตัว P นะครับตัว P จะเยอะนะครับอย่างอันนี้เห็นไหมตัว P เนี่ยหกสิบเลยนะครับเน้นไปที่ตัว P นะครับหรือว่าโพแทสเซียมโดยปุ๋ยกลุ่มนี้ครับจะมีอยู่ด้วยกันสี่สูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับก็คือศูนย์ ห้า สอง สาม สี่อ่าเห็นไหมห้าสองเยอะมากเลยครับตัวกลางนะครับห้าสองเยอะที่สุดเลยนะครับแล้วก็มีตัว K เยอะเหมือนกันนะแต่ว่าตัวตัวกลางเยอะที่สุดนะครับตัวที่สามนะครับสิบสอง หกสิบ ศูนย์นะครับโอ้โหตอนนี้ก็คืออันนี้น่าจะเหมาะกับตอนที่กำลังตั้งช่อเลยนะเพราะว่าก็ยังมีตัว N อยู่นะครับแต่ตัวตัว P นะครับโพแทสเซียมเยอะมากนะครับหกสิบเลยนี่เขาเรียกเป็นโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับโมโนแอมโมเนียมฟอสเฟตตัวที่สามนะครับสิบห้า สามสิบ สิบห้านะครับตัวนี้ก็จะ มีทั้งไนโตรเจนมีทั้งฟอสฟอรัสนะครับแต่ว่าตัวตัวโพแทสเซียมเยอะสุดเลยครับสามสิบเลยแล้วก็มีตัว ที อี Trace Element เพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็ตัวที่สี่นะครับก็คือสิบ ห้า สอง สิบเจ็ดเห็นไหมตัวกลางเยอะสุดเลยนะโพแทสเซียมเน้นดอกนะครับเน้นบำรุงดอกนะครับห้าสิบสองเลยเพราะฉะนั้นนะครับสูตรกลุ่มนี้นะเหมาะกับการช่วงทำดอกนะถ้าเกิดทำดอกปุ๊บเนี่ยใช้กลุ่มนี้เลยนะครับมีให้เลือกด้วยกันสี่ตัว กลุ่มที่สามนี่จะเน้นบำรุงผลนะครับก็คือสมมุติว่าเราปลูกทุเรียนนะแล้วเอ่ออยากให้ทุเรียนผลใหญ่นะครับเนี่ยทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับอยากให้ผลมันใหญ่ๆนะครับผลผลิตดีนะครับเพิ่มความหวานเพิ่มคุณภาพเพิ่มปริมาณผลผลิตนะครับใช้ได้ตั้งแต่เริ่มออกลูกเล็กๆนะครับจนเริ่มตัดผลผลิตเลยนะครับปุ๋ยกลุ่มนี้นะจะสังเกตว่าเน้นไปที่นี่ครับตัวท้ายนะครับผมเห็นไหมตัวท้ายครับตัวท้ายก็คือสูงมากนะครับสูงนะครับก็คือตัว K นั่นเองหรือว่าฟอสฟอรัสโดยที่กลุ่มนี้นะจะมีด้วยกันทั้งหมดห้าตัวนะครับตัวที่หนึ่งก็คือนี่เลยศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับโอ้โหไม่มีตัวอื่นเลยนะไม่มีไนโตรเจนไม่มีโพแทสเซียมนะครับมีแต่ฟอสฟอรัสอย่างเดียวเลยนะครับตัว K อย่างเดียวเลยห้าสิบเลยสูงสุดเลยนะครับผมตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะศูนย์ ศูนย์ หกสิบกันเลยทีเดียวเยอะกว่าตัวเมื่อกี้อีกมีแต่ฟอสฟอรัสหกสิบเลยนะครับเยอะมากนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวที่สามนะสิบสาม ศูนย์ สี่ หกอ่าอันนี้ก็คือคล้ายๆว่าต้นเดี๋ยวกลัวต้นโทรมนะยังมีไนโตรเจนเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ตัวตัวท้ายเยอะนะสี่สิบหกเลยต่อไปครับก็คือตัวที่สี่นะครับก็คือเจ็ด สิบสาม สาม สี่ตัวนี้ก็จะแบบเอ่อบำรุงหมดนะครับบำรุงทุกส่วนนะแต่ว่าจะเน้นผลเยอะนะครับไม่ให้ต้นโทรมตัวนี้ก็มี zinc มี zinc ให้ด้วยตัวที่ห้าตัวนี้ตัวนี้ดูยากเห็นไหมหาสูตรไม่เจอต้องพลิกพลิกด้านหลังครับพลิกด้านหลังนี่อยู่นี่ครับนี่สิบสอง ศูนย์ สี่ สามนะครับนี่ตัวนี้ก็คือในมีไนโตรเจนนิดนึงนะครับแล้วก็เน้นไปที่ฟอสฟอรัสตัว K ตัวสุดท้ายนะครับก็คือบำรุงผลนะครับเป็น auto นี่เขาตั้งว่า auto นะนะครับ กลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มนี้นี่กลุ่มนี้เยอะสุดนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมสุดนะครับขายดีที่สุดเลยนะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่สามารถใช้ได้กับทุกช่วงวัยของพืชเลยก็คือไม่ได้เน้นหนักว่าเฮ้ยตัว N ต้องเยอะตัว P ต้องเยอะตัว K ต้องเยอะไม่ใช่นะก็คือกลางๆนะครับก็คือใช้ได้ทุกช่วงวัยเลยเป็นที่นิยมนะเพราะว่าใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ธาตุอาหารนะครับมีครบไนโตรเจนโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็มี ที อี Trace Element แถมไปให้ด้วยโดยกลุ่มนี้นะจะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับก็คือสูตรนี้นะครับบางทีเขาเรียกปุ๋ยสูตรเสมอนะครับก็คือมันเท่ากันหมดเลยเห็นไหม เอ็น พี เค นะยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเท่ากันหมดเลยนะบวก ที อี ด้วยนะครับ ที อี ก็คือเอ่อธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับเนี่ยก็คือเป็นสูตรเสมอนะครับตัวนี้นะครับใช้ได้ทุกช่วงวัยนะครับตัวที่สองนะครับก็คือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมันสูงกว่าตัวนี้หนึ่งนะครับก็ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตัวนี้ที่สองนะครับตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามนี่โหตัวนี้ฮิตฮิตสุดเลยฮอตสุดเลยนะเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะเขาเรียกไงกลมกล่อมนะครับกับพืชนะเพราะว่ามันมีสามสิบไนโตรเจนนะครับแล้วก็ยี่สิบโพแทสเซียมนะครับแล้วก็สิบฟอสฟอรัสนะครับก็คือมันกลมกล่อมตัวนี้ฮิตสุดเลยนะครับสามสิบ ยี่สิบ สิบบวก ที อี นะครับอ่ะตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ก็จะเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตัวนี้ก็จะเน้นไปทางผลผลิตแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อไนโตรเจนน้อยหน่อยแล้วก็ตัวที่ห้าก็จะเป็นหก สาม สอง สาม สองนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับบวก ที อี อันนี้ก็เน้นผลผลิตตัวที่หก ยี่สิบ สิบ สามสิบอ่าตัวนี้เน้นทั้งบำรุงใบแล้วก็บำรุงผลผลิตไปด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับตัวที่เจ็ดก็คือสิบ ยี่สิบ สามสิบบวก ที อี ตัวนี้ก็จะเน้นที่ไปที่ผลผลิตก็คือกลุ่มเนี้ยนะครับก็คือใช้ได้ทุกช่วงวัยเลยนะครับจะไม่เน้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่นิยมสูงนะครับสำหรับกลุ่มนี้และนี่ก็คือนะครับเวทโก้สูตรต่างๆนะครับทั้งหมดสิบเก้าสูตรนะครับสี่กลุ่มหลักนะครับอ่ะ นี่นะครับมารวมกันไว้นะครับมีทั้งหมดเลยใครที่สนใจนะครับตอนนี้มีจำหน่ายนะครับที่ อเกษตร ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อเกษตร ดอท คอม สแลช ปุ๋ยเกต สแลช เวทโก้มีทั้งแบบปลีกถุงสองถุงนะครับแล้วก็แบบส่งยกกระสอบก็มีนะครับราคาส่งนะครับก็สามารถไปซื้อได้นะครับหรือว่าจะซื้อผ่านช่องทาง Shopee Lazada TikTok ก็มีเหมือนกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับเกษตรนะครับอย่าลืมติดตามช่องของโทนี่หมวกฟาง X กับอเกษตรมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ